สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ยินดีทุกๆคนเข้าสู่ช่องของเรา rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot วันนี้มา random ในหัวข้อ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เออ หลายคนเนาะถามมาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยเนาะ เรียจะมา เช็ค energy เนาะ แล้วก็มาเช็คดูเรื่องราวความรักของเพื่อนๆพี่ๆผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรยาเนาะ ให้ ลองมาเช็คดูเนาะวันนี้เนาะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังความหมายจากหน้าไพ่เรยา ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงก็พอเนาะ ไม่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลยเรยาจะเปิด สำหรับนี้เนาะเอาสำหรับนี้มาเปิดแบบเสริมให้กับคุณ อ่ะเรยาขออนุญาตสับไพ่ให้คุณแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเรามาฟังกันเลยเนาะทีนี้เนาะ เรยาขออนุญาตเปิด ดู energy ของ ของคุณเนาะ สักสี่ใบแล้วกันเนาะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเนาะ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุลมเออ เออเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้มี energy ยังไงตอนนี้เนาะ energy ของคุณอาจจะเป็นผู้ที่เกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟธาตุลมเนาะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าคือความมุ่งมั่นเนาะ เออ แล้วก็อาจจะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ ปัจจุบันนี้ energy แบบนิ่งอยู่ในช่วงที่พักผ่อน หรือว่าหยุดนิ่งหยุดพัก เพื่อหา โอกาส ใหม่ๆหรือว่า กำลังหยุดนิ่ง พักชั่วคราว เพื่อจะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จของคุณ เนาะ อืม หรือว่าบางคนบางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงงานเออ โดนย้ายงานอย่างปุบปับฉับพลัน หรือว่าคุณกำลังหยุดนิ่งพิจารณา แล้วก็กำลังต่อสู้ กับความคิด ต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งที่คุณกำลังแบบต่อสู้ก้าวไปถึงชัยชนะ ก็คือ หากโปรเจกต์นั้นหากสิ่งที่คุณทำนั้น คุณได้ คุณได้ปักธงหรือว่าปฏิญาณกับตัวเองว่าจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้นให้ได้ คุณก็อาจจะไม่อาจจะกำลังคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานาที่ผ่านมา นั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ได้เนาะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณตัดสินใจแล้วว่า จะทำงานงานนี้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ คุณก็พิจารณาทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่เข้ามา แล้วก็จัดการกับเหตุการณ์ที่เข้ามานั้นอย่างเด็ดขาด เพื่อความสำเร็จของคุณก็เป็นได้เนาะ โอเคก็ประมาณนั้นมีธาตุไฟธาตุลม อ่ะ ทีนี้มาดู สถานะหัวใจของคุณบ้าง เนาะ อย่าแบบ อย่าเพิ่งซีเรียสกับงานเกินไปเนาะ การ การที่เราแบบจะก้าวไปสู่ความสำเร็จเนาะ เราต้อง อ่า เวลาที่เรากำลังเดินเข้าไปสู่ความสำเร็จ เราต้องมีการหยุดพักหยุดนิ่ง แล้วก็เติมพลังให้เรา ให้ร่างกายของเรามีความสุขสนุกสนาน อย่าลืมเติมพลังแล้วก็เติมความสุขเนาะ ในการเดินทางของเราด้วยนะ สุขภาพเราก็ต้องแข็งแรง สุขภาพจิตสุขภาพใจก็ต้องแบบ ต้องเติมเต็มนิดนึง ประมาณนั้นเนาะ อย่าแบบ อย่ามุ่งมั่นเกินไป อย่าแบบ เออ เขา เขาเรียกอะไรนะ อย่าโฟกัสแต่งานอย่างเดียว จนลืมเรื่องของหัวใจละกันเนาะ จนลืมคนแบบอยู่รอบข้าง บางทีน่ะ เราอาจจะเสียโอกาสตรงนั้นนะ เผื่อแบบเราเอา เอาใจไปจดจ่อเรื่องงานเกินไปแล้วทีนี้คนอยู่รอบข้างเขาบอกว่าฮะ เนี่ยควักแบบว่า อืม หันมามองหน่อยสิ หันมามองหน่อยสิเนี่ย เผื่อเขาอยากจะแบบมอบสิ่งดีๆให้เราประมาณนั้นเนาะ โอเค ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร เป็น The Sun มีความสุขดีนี่ เออ ความรักก็มีความสุขดี ต่างคนต่างเป็นความสุขให้กันและกันประมาณนั้นเนาะ ต่างคนต่างแบบกำลังแฮปปี้ อยู่กับความรักนั้น เออ เป็นความ ความสดใหม่ ความสุขที่แบบมาเติมเต็มเนาะ ความสดใส ความอบอุ่นเนาะ หรือคุณจะได้เจอ <coughs> โอ๊ย ขอโทษขออภัยเนาะ กินนั่นระยะกิน กินชาเขียวไปเยอะเกินอ่ะ กินน้ำเย็นเยอะเกิน แล้วทีนี้รู้สึกระคายคอเนาะ เออ หรือว่าคุณจะได้เจอกับ คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบมีความสุข มีความเป็นเด็ก สดใสร่าเริง มีความอบอุ่นเนาะ เป็นคนที่นำความสุขมาหาคุณก็เป็นได้นะ เอ่อ มีความเป็นเด็กไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเด็กนะ อ่า ที่ระยะหมายถึงก็คือแบบ ถึงเขาจะมีอายุน้อยกว่าคุณ ห้าปี สิบปี สองปี สามปี ก็ได้เนาะ แต่ inner ความรู้สึกของเขา จิตวิญญาณของเขาอยู่ลึกๆข้างในน่ะ เขาจะมีความสดใส ร่าเริง แบบนั้นเนาะ อ่ะ มาดูใบต่อไป อ๋อ คนคนนี้มีความรับผิดชอบสูงมาก ชอบทำงานเนาะ เป็นคนที่รักตัวเอง เออ มีความพึงพอใจในตัวเอง เป็นคนหล่อคนสวย ชอบ มีชีวิตที่พึงพอใจแล้วก็ ชีวิตของเขาสะดวกสบาย เนาะ พึงพอใจในรูปร่างหน้าตา เขาอาจจะเป็นคนที่หล่อมาก สวยมาก หรือว่า อาจจะอวบๆนิดหนึ่งก็ได้เนาะ อืม เขาเป็นคนโสด โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้เป็นคนบ้างาน <laughs> อยู่กับงานเนาะ <laughs> สิบไม้ก็คือแบบชอบทำงานมากๆ มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความสุข มีความพึงพอใจกับชีวิตของเขา ชอบแบบ อาจจะชอบ อาจจะชอบแบบสังสรรค์เนาะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มีความแบบ ชอบแบบเสพสุขประมาณนั้นนะ เออ ชอบความสำราญนิดนึงเนาะ เออ อันไปต่อไปก็คือเป็นตัวของตัวเองมากๆ อืม การงานการเงินของเขา ก็โอเค ดี ความรักของเขาก็คือแบบเขาเป็นโสด เหลือแค่ อีกถ้วยเดียวมาเติมเต็มเขาก็คือแบบ เต็มสิบ ก็คือเติมเต็มเขาแบบเป็นครอบครัวไปเลยเนาะ เขามีความความสุขมากๆ ความพึงพอใจแล้วก็เขาเพียบพร้อม สำหรับการเติมเต็มประมาณนั้นเนาะ อืม เป็นตัวของตัวเองเนาะ อ่ะ เรยาขออนุญาต อ่ะ มาดูใบต่อไปสิ อืม ซองเหรียญและอะไรอีก The World อะไรอีกทีนี้ สิบดาบ ราชินีไม้ เออ และอีกกรณีหนึ่ง ถ้าคุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้นะ คุณต้องมีการเดินทาง เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณ ก็เป็นไปได้ เนาะ คนคนนี้มีความ เซ็กซี่ แล้วก็ดึงดูด ถ้าคุณได้พบได้เจอนะ เป็นมีความเซ็กซี่ แล้วก็ดึงดูดใจของคุณนะ ได้ แบบเยอะมากเลยแหละเนาะ จนบางครั้งทำให้คุณแบบ เจ็บปวด อืม หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นคนรักเก่าของคุณ ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าของคุณก็คือเป็นคนที่เคยพบเคยเจอกับความรักที่ จบไป เขา คนนี้ในอดีตของเขาเคย มีความรักที่ จบ จบกับความรักเก่า เนาะ มีอดีตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมา อืม หรืออีกกรณี กรณีหนึ่งก็คือ คุณและเขาเป็นคนรักเก่ากัน มีการจบกันไปในอดีต แล้วก็ห่างกันไปเนาะ อาจจะ ต่างคนต่างไปทำงานก็ได้ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่ง เป็น Queen of Wands เป็นตัวของตัวเอง ทำงานเก่ง มีชีวิตที่อิสระ รักความเป็นอิสระ แล้วก็พึงพอใจกับ ตัวเอง สามารถเติมเต็มให้กับตัวเองได้ เป็นคนบ้างาน เป็นคนทำงานแบบ อยู่กับงานแต่งกับงาน ประมาณนั้น คนไกลจากคุณ เป็นคนที่ครบเครื่องอยู่นะ มีความรู้ความสามารถ ความฉลาด อาจจะเป็นคนที่พูด พูดตรง เป็นตัวของตัวเองมากๆ บางทีพูดตรงเกินไปจนทำให้คนอื่นเจ็บปวดประมาณนั้น แต่ลึกๆข้างในเขา มี energy แบบข้างในจิตวิญญาณเขาคือแบบ มีความบริสุทธิ์ มีความเป็นเด็ก มีความสดใส มีแสงสว่างในตัวเอง เป็น มีความเป็นเด็กเนาะ นำความสุขมาให้กับ ตัวเองและผู้อื่น เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและผู้อื่น ประมาณนั้น แล้วก็มีความแบบยืดหยุ่นเนาะ เนี่ย มี energy ให้ energy แบบ เหมือนไม้ ไม้ไผ่ เหมือนต้นไผ่ มันจะเวลามีลมมา มันก็จะเอ็นตามไปเนาะ อืม เอ็นตามไปประมาณนั้นนะ แต่เขาก็ไม่ได้จะหลุด ไปตามสายลมประมาณนั้น เพราะเขา มีห้าไม้ ห้าไม้คือตัวเป็นตัวของตัวเอง มีจุดยืนเป็นของตัวเองประมาณนั้น เนาะ ค่อนข้างแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ เคย พบเจอหลายๆเรื่อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการเดินทางชีวิตของเขาหรือว่า ข้างในจิตวิญญาณของเขาเนาะ The World ขึ้นมาก็คือเขาก็เป็นคนที่ ผ่านโลกผ่านอะไรมามากมายพอสมควร เนาะ แล้วก็สิบดาบก็คือ เคยผ่านอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินเพื่อน ครอบครัวอะไรต่างๆ เขาก็เคยผ่านมาแล้วเนาะ จนว่าจุดนี้ จุดที่เขายืนอยู่ เป็น Queen Queen of Wands Queen ไม้เท้าคือเป็นผู้ที่ มีประสบการณ์พอสมควร แล้วก็เข้าใจ ตัวเองพอสมควร แล้วก็สามารถวิเคราะห์ เรื่องราวต่างๆ เข้าใจ ตัวเองดี แล้วก็เข้าใจผู้อื่น เข้าใจการใช้ชีวิตอยู่กับ สังคม เนาะ เป็นคนที่ฉลาดพูด ฉลาดในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วยประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาดูว่า คุณจะได้พบได้เจอเขา ในแบบ ใน ช่วงไหนหรือว่า โอกาสไหนเนาะ ที่คุณกับเขาสองคนจะได้พบเจอกัน อ่ะเรามาให้ไพ่ สำหรับนี้ เป็นผู้สื่อสารละกันเนาะ คุณจะได้พบได้เจอเขาคนนี้ในช่วงเวลาเวลาใดเนาะ เออ โอกาสไหนที่คุณจะได้เจอกันประมาณนั้นกับเขาคนนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวยามาเปิดให้สัก สามใบละกัน เอออันนี้ขึ้นเด็ก เด็กดาบ เด็กดาบแล้วก็คิงดาบ แล้วก็สี่เหรียญ ถ้าพูดถึงเด็กดาบ เด็กดาบใช่ไหม เออ มันก็พูดถึงการสื่อสารเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณก็คือคุณมีอำนาจอยู่แล้วถ้าหากคุณเป็นผู้ชายนะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณ อืม หรือว่าตอนนี้คุณก็คิดคิดอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ อืมยังเก็บเรื่องนี้เอาไว้อยู่มันขึ้นอยู่กับคุณเลยนะว่าคุณอยากจะพบจะเจอเขาตอนไหน ประมาณนั้นเนาะ อ่ะเรามาถามความรู้สึกของเขาทีเนี้ย เขาคนนั้นที่คุณอยากจะติดต่อสื่อสารกับเขานะเขามีใจให้กับคุณไหมเขาคิดอย่างไรกับคุณทีนี้เนาะ มาเจาะ ความในใจของเขาคนนั้นสิ ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เออเขาคิด เหมือนกับที่คุณคิดกับเขาหรือไม่เนาะ อ่ะ สามเหรียญ สามใบละกันเนาะ เจ็ดเหรียญ ห้า ห้าดาบ อืม อดีตที่ผ่านมาเขา กับคุณเคยเป็นเพื่อนกันเคยเป็น partner เคยทำงานร่วมกันเนาะ ปัจจุบันนี้เขาคิดอย่างไรเขาก็ดูนิ่งๆนะ ดูเรื่อยๆของเขา เขารู้สึกเหนื่อย แล้วก็เขามีความแบบ ไม่แน่ใจ ว่าจะเอายังไงต่อไปประมาณนั้นเนาะ เรามาดูความไม่แน่ใจของเขาสิ ทำไมเขาถึงไม่แน่ใจกับคุณนะ เขามีความลับอะไรที่แบบ ปิดบังเนาะ หกเหรียญ หกเหรียญคือการให้และรับ อืม เขาก็ยังคิดคิดอยู่ ว่า เขาก็คิดอยู่นะ หกเหรียญการให้และการรับ หรือว่า อะไรอีกอ่ะ อืม หกเหรียญ เออ ความคิดของเขาประมาณนี้นะ เขา เขาเหนื่อยแล้วก็เขาไม่รู้เลยว่าคุณก็คิดยังไงกับเขา แต่สิ่งที่ผ่านมา เขาอาจจะเหนื่อย เขาอาจจะคิดน้อยใจเนาะว่าเขาเป็นคนแบบ คนทำอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเขาก็ ก็อาจจะ มี มี มีความคิดแบบอยาก อยากจะใจของเขาอยากจะออก อยากจะหยุด อยากจะพักประมาณนั้น <laughs> เออเนาะ ตรงกับ กับ คนที่คุณนั่นคิดถึงหรือเปล่าเนาะ อ่ะ แล้วเขาคนนั้นที่คุณ ถามหาเนาะ อนาคตอันใกล้ๆนี้เขา อยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะ อะไรกับคุณไหม อืม เขาอยากจะติดต่อคุณไหม เนาะ แล้วก็คำถาม คำถามแรกคือเขาอยากติดต่อกับคุณไหม คำถาม คำถามที่สองคือแบบ ถ้าคุณติดต่อไปหาเขา เขาจะตอบรับคุณไหมเนาะ ระยะจะเปิดให้ สองคำถาม แล้วก็คำถามละสามใบแล้วกันเนาะ อ่ะ เขาจะติดต่อคุณกลับมาไหม อันนั้นในอนาคตอันใกล้ๆนี้ เขาจะติดต่อคุณไหม คุณกับเขาเคยมีประเด็น เคยไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจกันเนาะ เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่โสดแล้ว ความรักนี้มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะติดต่อมา แต่เขาก็ อยาก มีความ ความคิดความฝันของเขาคืออยากประสบผลสำเร็จ กับคุณ แต่ ในเมื่อ มันไปต่อไม่ได้เขาก็เลยเป็นโสดคำตอบนะ <laughs> เออ ประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้เขาเป็นโสด อืม เขาคงไม่ติดต่อหาคุณ เขาเคยคิด ที่ อยากที่จะประสบผลสำเร็จ อยากเป็นครอบครัว อยาก คอมพีทกับคุณน่ะ อยากได้รับชัยชนะ แต่ในเมื่อมันเป็นสามดาบ ในเมื่อมันไม่ใช่ มันเป็นไปต่อไม่ได้ เขาก็เลย ตัดสินใจเป็นโสด อืม อันนี้คำถามที่สอง ถ้าคุณติดต่อไปหาเขา เขาจะตอบรับคุณไหมเนาะ อ่ะ มาดูกัน อืม ถามว่าเขาจะตอบรับคุณไหม ปัญหามันคืออยู่แปด แปดดาบ เขาบล็อกคุณ คุณติดต่อหาเขาไม่ได้ คุณไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่คิด เออ เขาคนนั้นบล็อกคุณใช่ไหม อืม คุณละ คุณก็เลยติดต่อหาเขาไม่ได้ คุณก็เลยคิดแบบว่าหาวิธีอยู่ ที่จะติดต่อเขาไป ที่จะพูดจะคุยกับเขา ประมาณนั้นเนาะ อืม ถ้าหากเป็นแบบนี้แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับที่คุณทีเนี้ย เนาะ เอาเรามาดูจักรวาลสิ จักรวาลจะเปิดโอกาสให้คุณกับเขา ได้วนเวียนกลับมาหากันอีกไหม ในอนาคตอันใกล้ๆนี้เนาะ เป็นความรักของใครอ่ะ <laughs> อยากรู้เนาะ ถ้า ถ้าตรงกับใครก็ ก็คอมเมนต์เนาะ ให้เรยาได้เข้าไปอ่านด้วยนะ อืม หรือว่าอยากคอมเมนต์หรืออยากปรึกษาเรยาเนาะ อยากติดต่อ มาพูดคุยกับเรยาเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์นะของเรยาเนาะ เรยาจันมณีเจ็ดแปดเก้าเนาะ มาพูดคุยมาเม้าท์มอยกันเนาะ สนุกสนานกันไปเนาะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ <laughs> อ่ะ มาดูซิจักรวาลจะให้โอกาสคุณกับเขาไหม ขอสักสามใบแล้วกันเนาะเออ สิ่งที่จักรวาลบอกก็คือ ถ้าคุณอยากได้โอกาส คุณก็ต้องเดินหน้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลง อืม ถ้าคุณอยากจะได้โอกาส จักรวาลก็จะให้คุณ แต่มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็คุณก็ต้องอยู่ที่คุณด้วย ก็ต้องต่อสู้แล้วก็ตะลุยไปเลย แล้วก็คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคประมาณนั้นเนาะ โอเค อ้าว ใต้ ใต้สำรับก็คือแบบ มันเป็นสัญญาณที่ดี เนาะ อ๋อ ดีนะเพื่อนๆ ต่างคนต่างมีใจให้กัน ถ้าสมมุติคุณอยากได้โอกาสจากจักรวาล จักรวาลบอกว่า ให้คุณไปต่อข้างหน้าไปเลย ตะลุยไปเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งไหนที่มันเป็นอุปสรรคคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ อยู่ที่คุณประมาณนั้น ต่างคนต่างมีความรู้สึกดีให้ต่อกัน อืม โอเคเนาะ สำหรับวันนี้เลยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าตรงกับใครก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเนาะ ไว้ให้เลยาไปอ่าน ด้วยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีมีความสุข ขอให้ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆเนาะ มีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะ Lucky in Love Lucky in Game ประมาณนั้น คิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรยาด้วยนะ ไว้เจอกันนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย